องค์แห่งกรรมกถึกก็คือหนึ่งแสดงธรรมไปโดยลำดับ โดยไม่ตัดตอนให้ขาดเสียตอน สองอ้างเหตุและผลให้ผู้ฟังเนี่ยได้เข้าใจ สามมีจิตเมตตา ปรารถนาให้ผู้ฟังได้ประโยชน์ เหมือนกับอาตมาก็ตั้งจิต เมตตากับทุกคนแผ่เมตตาไป อาจจะถึงบ้างไม่ถึงบ้างก็ตามกำลังเพื่อปรารถนาให้ญาติโยมทั้งหลายได้รับข้อมูลธรรมะของพระเจ้า สี่ไม่แสดงธรรมเพื่อหวังลาภสักการะ ห้า แสดงธรรม ไม่แสดงธรรม สี่ไม่แสดงธรรมเพื่อหวังลาภสักการะ บุคคลใดที่แสดงธรรม แล้วเกิดจิตที่ไม่ดี หวังลาภสักการะเนี่ยเขาเรียกว่าไม่เข้า